เอาพี่น้อง อย่าด่ามาเด้อครับ <laughs> นี่แหละครับเขียดสามสิบบาท ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง
โอ้ยหยิบสั่ง
บ่ได้นับโตดอก
หยิบสั่งเขาอีก <laughs> อันนี้พูด
ว่าสิเอาไปใส่เบ็ดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยได้เอามาออมซ้ำ ครับพี่น้อง ตอนแลงๆครับมื้อนี้ก็ มาเสนอเฮ็ดหยังกิน
เมนูอ่อมเขียด
อ่อมเขียด
<laughs> อ่อมเขียดโม่
ได้มาแต่ไสอะ
เขียดซื่อ
<laughs> เขียดซื้อบ่ได้ไปไต่อะ ใส่ผักนี่ครับผัก คันตงผักกันตงเอิ้น เด็ดยอดนี่ครับ เด็ดยอด
ตั้งแต่มี
อ่อนๆอืมตั้งแต่ผักชี
ชี ชีลาวผักอีเลิศแล้วก็ผักอีตูม
อีตู อืมผสมเลย
ใส่เที่ยเดียวกันเลย
ใส่เทียเดียว กับ อ่าอันนี้เขาเอิ้นหอมหอมหยังหอมแขก
อืมหอมแขก
หอมแขก
กระเทียมหอมแขก
ตอนนี้กำลัง
ตะไคร้แล้วก็
ตำเครื่องครับ
พริก
อืม
หอม
นี่แหละครับเครื่องปรุงเฮากะ นี่แหละรวมเป็นสมุนไพรก็ว่าได้เนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นยาครับผักคันตงเป็นยาเป็นสมุนไพรครับนี่ มี อ่าสรรพคุณสมุนไพรสรรพคุณนะมันสิเป็นเอ่อเมล็ดหรือ ใบนี่ครับ เอาพี่น้อง อย่าด่ามาเด้อครับ <laughs> นี่แหละครับเขียดสามสิบบาท ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง
โอ้ยหยิบสั่ง
บ่ได้นับโตดอก
หยิบสั่งเขาอีก <laughs> อันนี้พูด
ว่าสิเอาไปใส่เบ็ดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยได้เอามาออมซ้ำ
ปลาใหญ่กิน
ว่าสิเอาไปใส่เบ็ด เขียดอีโมพี่น้องเขียดอีโมตัวใหญ่ตัวน้อยเออ
ตัวใหญ่ก็ใหญ่เด้นี่
ตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็น้อยแต่ว่าพอดีเลยใส่เบ็ดนี่ตัวน้อยๆ
คนกิน
เฮาก็สิปรุงไปพร้อมเนาะพี่น้อง จั่งเอาไปข้าง ใส่เขียดแล้วก็ใส่เครื่อง อ่อมเลยสมุนไพรล้วนๆหอมกรุ่มพี่น้องเลย นะ เอาล่ะ
อันดับแรก
ชูรส
ผงนัว ต่อมาตามด้วย
ปลาร้าต้มสุก มันเฮ็ดไว้ถ้ากินเองจ้ะ ซูซี่ซูซี่แล้วพี่น้อง
พี่น้อง กะว่าเขียดสิสุกแล้วใส่น้ำล้างครกลงไป
อืมที่เด็ดเฮาพี่น้องที่เด็ดที่เด็ด
ใส่น้ำล้างครกครับ
น้ำล้างครก
ครับรอเดือดจักหน่อยเราจั่งสิใส่ผักครับ เอาน้ำก็เดือดแล้วพี่น้อง นี่เราก็สิใส่ผัก ผักครับ สมุนไพรลงไป โอ้ควันเข้าตาขนาดเลยพี่น้อง <laughs>
อืมส่งหลายซื่อๆเด้พี่น้องบัดนี้เพิ่นยุบลงนี่น้อยๆหนึ่งเดะนี่
เออ
ผักคันต้มมันใบบาง พอมันถูกความร้อนมันยุบ
โอ้หอมแล้วพี่น้องเอ้ย หอมแล้วครับหอมแล้ว พู้นน่ะ อืม ได้กินเป็นตาแซ่บแล้ว
เราลืมลูกโดด
เอาลูกโดดมาใส่เร็วๆ โอ้ฮ้อนแรงพี่น้องใส่ลูกโดดใส่ลูกโดด
มันบ่คิดพ้อ
อืมเอาเอาใส่ใส่ใส่ เป็นไง
อ้าวพอดีแล้ว แซ่บ
แซ่บแล้วแม่นบ่
อืม
เอาผักใส่ไปทีนี้ ที่เด็ดเป็นสุดท้าย
อืมผักใส่
ผักใส่พี่น้อง
ผักใส่ หรือว่าใบมะระขี้นกพี่น้อง
บ่มี เออใบมะระขี้นกบ่มีหน่วยน้อยเนาะ
โอ้ย
แล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ โอ้ไอฮ้อนๆหอมห่วยๆแต่แซ่บ
ยำลูกโดดเข้าไปหอมหินๆเนาะโอ
อืม อืม้
ย
อ่อมเขียดพี่น้อง อ่อมเขียดแซ่บๆมาได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันข้าวแลงนำกัน ข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง